กราบสวัสดีครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง BARONGG กันแล้วนะครับผม เนื่องจากไม่มีคลิปจะลงนะครับผม หรือมีแต่ว่า เอ่อ ไม่ใช่หน้าที่ผมนะครับผม เพราะว่า เอ่อ ช่องนี้เราทำกันสองคนนะครับ เอ่อ เนื่องจากผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดี แล้วผมก็ได้ทำการแบบผมคิดไม่ออกครับผม ผมก็ได้ทำการซื้อเกม Minecraft มานะครับผม ก็เออก็สิ้นคิดดีครับ ซื้อ Minecraft มา มา มาเล่นนะครับผม โอเค เอาเป็นว่าจะมาเล่น Minecraft กันใน อี พี แรกกันเลยนะครับ เริ่มจากสร้างโลกก่อนเลยนะครับผม ผมก็ได้เล่นนิดหน่อยแล้วครับผม ก็โอเคเรามา โอเค Survivor นะ เออ สร้าง แมปชื่อว่าอะไรดีครับ อ่า เออ ไม่ดีกว่า อ่า โอเคนะครับผมก็ตั้ง ตั้ง ตั้งไปนะครับผม ก็ผมก็ได้ไม่ น่าจะไม่ปรับอะไรนะ อืม โอเค ไปกันเลย โอเค มาแล้ว โอ้โห เกิดในไหนวะเนี่ย โอเคครับผมก็ได้ปรับอะไรนิดๆหน่อยนะครับ ให้เสียงมันดีๆขึ้นนิดหน่อย โอเค ซึ่งเกม Minecraft นี่ <laughs> ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะ โคตรนานนะครับผม เออนะ โอเคนะครับผม ผมก็เออ เฮ้ย เจอแกะว่ะผมเนี่ย ผมก็เจอแกะผมก็ฆ่าเลยแล้วกันนะ เอ้ย เอ้ย ไม่โดน โอเค อ๋อ อ๋อ อุ้ย เจอ หมาด้วยครับผม โอเค เอ่อ ผมจะไปตัดต้นไม้นั้นแล้วกันนะ เพราะผมชอบสีไม้มันนะ โอ้ย เฮ้ย เหมือนเสียงใครมาว่ายน้ำด้วยนะครับผม <laughs> นี่กูโล กู กูหลอนแล้วเนี่ย อย่านะเว้ย ตัวอะไรแปลกๆมาหรือเปล่าฮะ ผม ผมไม่รู้นะครับผม เพราะว่าผม เอ่อ ผมไม่ได้ดูอัปเดตใหม่ๆนะของมันเลย แทบไม่รู้อะไรเลยนะครับ ถ้ามีตัวประหลาดๆมาผมก็จะงงๆนะครับผม ว่ามันคือตัวเหี้ยอะไร โอเค <laughs> หลอนอีกแล้วไอ้เหี้ย ที่จริงผมว่าผมจะถ่ายเมื่อวานนะครับผม ผมถ่ายเมื่อวานแล้วมันเกิด fail นะครับผม พื้นที่มันไม่พอนะครับผม เออนะไม่รู้ครั้งนี้จะ fail ไหม ถ้า fail อีกก็ เฮ้ย ผมจะไม่เล่นเอาชีวิตรอดแล้วนะครับ ผมจะเล่นอย่างอื่นแทน เฮ้ย เพราะถ้าเออมันไม่ได้อีกผมก็เออหัวเสียมากเลยนะครับผม ผมถ่ายตั้งหลายรอบแล้วนะครับผม แต่ครั้งนี้มันยังเป็นอีกผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับผม ผมก็จะพยายามดูนะครับ เพื่อทำคลิปดีๆออกมาให้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ถึงจะไม่มีคนมาดูก็เถอะ <laughs> โอเคนะ คราฟไปแล้วโอเค เรามาคราฟเป็นไม้ก่อนเลยนะครับผม ปึ๊บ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 โอเค อืม โอเค อ่าอ่าอ่าฮะ ปึ๊บปึ๊บโอเค ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ขุดจะได้ขุดไม้เร็วๆขึ้นหน่อย มันน่าจะมืดไวนะครับสำหรับค่ำคืนแรกนี่ ดังนั้นผมจะรีบๆตัดนะครับผม ผมจะตัดแต่ไม้ขาวเพราะว่าผมชอบสีไม้มันขาวๆดีครับ <laughs> ขาวๆดี ฟังแปลกๆว่ะเฮีย ทำไมต้นไม้มันสูงๆจังวะ มันเห็นจะเตี้ยเลยอะ มันสูงจัง ปกติจะเห็นเตี้ยๆเนี่ย โอเคนะ ไม่มีหมูอยู่ด้วยวะ โอ้ มีหมูอยู่ด้วย ไอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงนะครับผม หมู หมู หมูอยู่ไหนครับ อ้าว ไม่เห็นหมูเลย เมื่อกี้ได้ยินเสียงนะ หืม ไปเถอะ ไป อาจจะได้ยินเสียงพัดลมหน่อยครับ เพราะว่าผมเปิดพัดลม อืม ปิด ปิดนี่อยู่ไม่ได้ครับ ร้อน ผมก็จะตัดออกไปบ้างนะ เพราะว่ามันซ้ำซากไงไม่รู้ว่ามันทำมาหลายช่องแล้ว เห็นไหมครับเนี่ย อือหือ เดี๋ยว โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไม้มาพอสมควรแล้ว เสียงอะไรวะ ไปดิ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ อุ้ย โอเคนะ เจอภูเขานะครับผม มันน่าจะหาฐานได้อยู่นะครับผม โอเค ก็ได้ เอ่อ ไม้มาเยอะ เยอะ เยอะ เยอะแล้วนะครับผม เยอะพอสมควรเลยแหละ โอเค ไปเดี๋ยวผมจะตายแล้วเนี่ย โอเคนะ ปุ๊บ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  โอ้ย ลกหูลกตาเหลือเกินนะครับผม เฮ้ย อืม โอเคครับ เอาเหรอ เฮ้ย ได้มากินแล้ว เฮ้ย ทานว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย เชี่ย ปึ๊บ โอเค เราจะขึ้นไปเอายังไงดีฮะ อืม โอเค โอเค โอ้โห สูงเหมือนกันนะ เอ้ย จะมืดเลยยังวะ เดี๋ยว เขียวมืดแบบว่า โอ้โหที่มัน ยังไม่ได้หินสักก้อนนะครับตอนนี้โอเคได้แล้ว โอ้โหสูงเหมือนกันน่า โอเคผมจะทำบ้านบนนี้เลยกันนะครับผม เดี๋ยวหาทางลงที่หลังแล้วกันครับผม โอ้ยจะมืดแล้วว่ะจะมืดแล้วว่ะ ขอเจาะขอเจาะ เอ้ยนี่ไงทานโอ้โห โชคดีโชคดี อืมโชคดีจริงๆเจอทานว่ะเฮ้ย ของดีสปอร์ต โอเค จะมืดแล้ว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 จะค่ำแล้วจะค่ำแล้วจะค่ำแล้ว เออ โอเคโอเคขุดขุดเอาไม้เยอะก่อน ปึ๊บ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 เดี๋ยวว่าผมขอขุดขอขุดเอาหินก่อนนะครับผม ตอนนี้รู้สึกว่า มันจะมืดแล้วต้องทำเตาเผาแล้ว ทำอะไรทำบ้านอยู่แถวๆนี้ก่อนแล้วกัน บ้านชั่วคราวบ้านชั่วคราว บ้านชั่วคราวอืม เอ่อ ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค โอเคโอเค อ่า ประตูบ้านเอามาโอเค บ้านบ้านชั่วคราวก่อนนะครับผม อ่าอืม โอเค เออ เอ้ยไม่ได้นี่หว่า เอาอะไรมาแทนได้ไหมไม่มีอะไรแทนแล้วอ่ะเอาปิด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 ก่อนแล้วกัน ปิดปิดโอเคเอาเตามา อันนี้มาด้วยโอเคจะได้แสงสว่าง โอเคทอดค่อยๆที่หลังแล้วกันทอดทอดเอ้ย ทอดกลับง่ายอยู่โอเคอุ้ย โอเค อืม เอาไว้กลางบ้านวันนี้เลยอุ้ย ไอ้เหี้ยกูตกใจไอ้สัตว์ เอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น โหโดนโดนโดนเรื่องนี้เลยวะ ไม่เห็นจะเคยได้ยินเลย เอาเหี้ยเอาแล้วกูไปคราฟอันนี้มันทำไม เคลียร์ของโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่อ่าอ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคจิ๊ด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 โอเคตอนนี้ก็เอ่อ ผมขอคราฟทอดก่อนแล้ว โอ้โห เฮ้ยผมไม่นึกว่ามันจะอือไม่นึกว่ามันจะเผาผมได้เฮีย มันแย่ชะมัดเลยแย่ชะมัดเลยเกือบตายแล้วไหมล่ะโอ้โห เคลียร์บ้านก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อน โอเค เอ่ออาหารอาหารอาหารเอ่อเผาเผาเผาโอเค โอ้โห โอเคโอเคอ่าขุดขุดขุด ขอขุดขอขุดไปก่อนขอขุดไปก่อน อู้ยเหี้ยกูตาย ผมตายแน่เลยว่ะ ผมไม่ทำไหมโอเคนะ โอเคงั้นขอตัด ไปตอนเดินทางก่อนนะครับผม กูขอสั่งให้เอามึงออกไป อันไหนคนเร็วกว่าเนี่ย โอ้โห แม่งโคตรแย่เลยครับ โคตรแย่เลยครับ ไอ้เหี้ยนี่เนี่ย โอเคนะครับผม อ่ะ โอเคนะ ผม ถ้างั้นผมจะวางมันข้างนอกนะครับ โอ้โห แม่ง ไอ้เหี้ย อือหือ เอามาฆ่ากูชัด ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย ควรเอาไว้ข้างนอกอะไรครับ ดีแล้ว โอเค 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 ได้ยินสิงสาราสัตว์มากมายอยู่ข้างนอกนะครับผมตอนนี้ อ่า โอเค อืม อืม โอเค แรกก็ไม่มีอะไรมากครับผม เอ่อ ที่เก็บของ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขอเก็บไม้ไว้แล้วกันนะ เอ้ย ไม้ก็ใช้ได้เลยนี่หว่า ใช้เลย อันนี้จำเป็นแล้ว ครับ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  โอ้โห ได้เยอะเหมือนกันเนี่ย โอเค โอเค เก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ก่อน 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 เอาไป เอาไป ไม่จำเป็นเว้ย โอเค ไม่จำเป็น อืม อันนี้ก็จำเป็น โอเค ได้ละ อันนี้ก็จะขุดได้อย่างสบายใจนะครับผม เราจะลงไปดูเหมืองกันนะครับผม โอเค ไปไปไป โอ้โห มึงก็ร้องจังเลย ไอ้บอกขาวๆนี่มันคืออะไรฮะ มันคืออะไร โอเค โอเค โอ้โห ร้องจริงๆเลยอะ ปักไปเลย อุ้ย อุ้ย อย่ามอง <laughs> อย่ามอง โอ้ย เกือบไปแล้ว โอเค แสดงว่าอันนี้มันไปทะลุทางอื่น โอเค งั้นผมจะเลี้ยว เลี้ยวเลยกัน เลี้ยว เฮ้ย เจอ เจอถ้ำเหรอ เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวปักก่อนดิ โอเค ไม่ทะลุด้านนอก ไม่ทะลุด้านนอกนะ โอเค ก็ดีนะ เออ ไม่ทะลุด้านนอกอะ เดี๋ยวมันเข้ามา อู้ อู้ ทางนี้ ไปเลย ไป ไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไป ไป อืม อืม ไปไหนก็ไป เฮ้ย ไม่ต้องมาทำเสียงครวญครางเลย อืม โอ้ โอเค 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 อย่างน้อยก็เจอถ้ำแล้ว โอเค จะออกไปไฟกับมันดีไหมฮะ เพราะผมน่าจะอยาก อุ้ย ยังไง มาดิ โอ้ย นี่ อืม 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 อุ้ย ตรงนี้ที่เราควรจะปิด ปิด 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 ไม่ให้ตัวอะไรลงมา โอเคนะ เข้าใจนะ ปิด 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 โอเค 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 ปิดครับ ปิด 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 คือมันเหมือนมันจะใกล้เช้าแล้วนะ เอ่อ อืม โอเค เออ เหมือนจะใกล้เช้าแล้วก็ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร ก็ปิด ปิดเอาไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวจะช่องบนบน เดี๋ยวมันลงมาได้ ปิด โอเค โอเค ก็เรียบร้อยนะครับผม โอ้ เจอเหล็ก เอ้ย เจอเหล็กเหี้ยอะไร เจอถ่านนะผม หลอนเหล็กอีก ไม่มีอะไร โอ้ เชื่อมเยอะเลยกันนะเนี่ย อุ้ย อะไรกันนี่ เชื่อมต่อด้านนอกอีกแล้ว อุ้ย แต่เป็นตอนเช้าแล้วครับ ตอนนี้ เย้ เป็นตอนเช้าแล้ว อืม อุ้ย แต่มีพี่เขียวเหมือนเดิมนะครับผม ถึงเช้าก็ยังจะมีพี่เขียวนะครับผม โอเคนะอ๋อ มีพี่เขียวอยู่ด้วยนะ ต้องปักบนนี้เป็นที่ของเรา ต้องแบบสว่างไสว ใช่ไหมพี่เขียว แน่ อะไรกันแล้ว อู้ น้องหมูระวังน้องหมู อืม โอ้ยเหี้ยมัน อืม ไอ้เหี้ย ก็ปุ่มปุ่มไม่ได้ดั่งใจเลยครับพี่น้อง เหมือนเจอแกะสีขาวด้วย อุ้ย สเกล สเกลใจเย็นนะ อะไรกูฆ่าแม่มึง <laughs> รุนแรงไปเปล่า กูฆ่าแม่มึงกันเลยทีเดียว โอเคนะ เหมือนจะมีทางด้านบนนี้ ทางด้านบนนี้ก็เหมาะกับเราทำ พูดจนไม่เข้าใจหมดแล้วเนี่ย ข้างบนนี้ก็เหมาะสำหรับการทำบ้านอยู่นะครับผม ไม่ใช่ เป็นเหมือนรูปกางเขนแหละ จะมีอะไรเปล่า โอ้ย มีฐาน <laughs> มีฐาน ไอ้ย ขุดอย่างเงี้ยอันตรายว่ะ อุ้ยเชี่ยอุ้ย เชี่ย ขอขึ้นมาบล็อกหนึ่งครับอ่า เฮ้ยทางนี้ทางนี้เออ นี่หิวจะตายแล้วว่ะเฮ้ย ทางไหนทางที่เรามาวะ ทางนี้ปะมันเยอะๆใช่ป่าวะ เดี๋ยวนะ ทางไหนวะ เออทางนี้ทางนี้ทางนี้แหละเออกลับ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 ที่กลับที่กลับที่ชึบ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 โอเคได้ละอ่าฮะ เฮ้ยเปลี่ยนดิเอ้าเฮ้ย โอเคนะ โอเคอุ้ย เกือบไปสำรวจต่อเลยกันครับผม ค่อยไปสร้างบ้านด้านบนนะครับผม โอเคอันนี้ก็เปิดได้แล้ว โอเคนะครับผม โอเคอ่าฮะ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยพูดลิ้นพันตลอดเลย ขอให้ถ่ายไปเป็นด้วยดีเถอะครับผม โอเคนะ ทำฟาร์มทำฟาร์มข้าวเล็กๆก่อนนะครับผม แล้วแล้วก็ค่อยเลี้ยงสัตว์แล้วก็สร้างบ้าน เดี๋ยวจะสร้างบ้านก่อนก็ได้ในตอนนี้ของพร้อมมากเลยในการสร้างบ้านนะครับผม ว่าผมน่าจะรีบสร้างบ้านดีกว่าหรือเปล่าวะกวดมันเยอะจังวะมันอะไรนักหนาเฮ้ย ดูดิ โอเคนะอือ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำแปลกประหลาดโอ้โหแปลกประหลาดจริงๆด้วยเออแม่งกูดินสักอืออะไรกันนี่อุ้ย โอ้ยมึงจะเอากูจะได้นะ skeleton มึงออกมาดิ แม่งเอ้ยเชี่ยเอ้ยจะแกะอีกแล้ว อ่าเราเจอของดีแล้วเราจะได้ทำเตียงนอนเราก็ได้ save จุ่มค่อย มึงจะหนีทำไมแกโอ้โหมึงจะให้กูดู skeleton ฆ่าได้ไหม โอเคนี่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 โอเค เกือบไปแล้ว เฮ้ยมึงร้องจังหวะไอสัตว์ดิ ต้องสุภาพ เออไม่ทันแล้วแหละไอ้เหี้ยสุภาพตอนเนี้ย สุภาพตอนนี้ไม่ทันแล้ว โอเคนะตรงนี้มันมีอะไรเปล่าวะ อยู่ยากลำบากจริงๆไหนวะ skeleton ตกจังเลยล่ะเฮ้ย ไหนวะ skeleton วีนั่น เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้นี่ปะวะเฮ้ยมีเสียงซอมบี้เด็กน้อย ไอ้นี่ไอ้นี่เออ อืมอืมอืมจะเอากูอ่ะมึงรู้เปล่ากูเป็นใคร กูก็ยังไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นใครเหมือนกันแหละ โอเคนะ อ่า เฮ้ยเชี่ยใครมาสั่งขี้มูกเหรอเนี่ย <coughs> โอเคนะ อ่าฮะอ่าฮะ กลับดีครับ โอเคแล้วกลับ กลับไปที่ที่ของตัวเอง ปึ๊บปึ๊บโอเค ขอกลับ ไป ทำบ้านด้านบนนะครับผม แต่ขอมาเอาไม้เพิ่มก่อนนิดหนึ่งแล้วกัน เอ๊ะได้แล้ว อุ๊ยเชี่ย เฮ้ยมีเหล็กด้วยว่ะ เฮ้ย ของดีอีสปอร์ตอีกแล้ว เอ้ย แม่งเอ้ย ไม่ตั้งใจโดดอย่างนี้ เอาเฮ้ยแล้วนี่มันอะไรนี่ มันคืออะไรครับ แถมไฟผมก็ไม่มีด้วย โอเคผมขอ เออไฟไม่มีก็คงไม่เป็นไรมั้ง ใช่ไหม ใช่ปะวะ โอเคนะของกูเต็ม อืม ปัญหาของเต็มอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวขึ้นไปวางรากฐานของบ้านก่อนแล้วกันนะ โอ้จะมืดแล้วแป๊บเดียวอะอะไรกัน โอเค ขอวางรากขอวางรากฐานปึ๊บปึ๊บ โอเคนะไหนลองวางที่มันจะสวยดีไหมวะ โอเค อันนี้ได้อยู่นะ ชั้นสองนี้ผมจะเอาเป็น นี่ไม้ไม้ดีทั้งหมดเลยไหม โอเค อิ่มแล้ว ก็ทำการ เฮ้เฮ้เฮ้ โอเค อืม อืม โอเค มันก็ได้อยู่ เป็นสไตล์แบบแนวใหม่ไงเชี่ย เอาอีกแม่ง อืม เป็นไงอ่ะ สุดเฟี้ยว กลับไป อ่าฮะอ่าฮะ อืม เฮ้ย ทำนี้ลึกว่ะ ลึกว่ะ เฮ้ย ลึกว่ะ ลึกว่ะ โอเคนะ รีบขุดๆให้มันพังไปเลยครับผม ยังทนทานยังไม่พังครับผม เหลือเชื่อว่ะ เหลือเชื่อ อืม เอาแทนประตูแล้วกัน โอเค อุดแม่งเลย ทองแดงตอนนี้ผมยังไม่เอาแล้วกันนะ ผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้ ไม่จะมีดิ ไม่จะมีเลยว่ะ นี่ไม่จะมีเลย เฮ้ย กูจะวางไหมเนี่ย อื้อหือ แล้วมันก็ทักอะไรกันนักหนาเนี่ย กวนคนถ่ายคลิป โอ้โห ยังไง มีเหล็กจริงๆด้วย แต่ว่า แล้วก็มีไอ้เหี้ยนี่จริงๆ มา อืม หืม อืม อะไรเรา ไอ้โครงกระดูก อืม ผมว่าคงไม่มีตัวอื่นเพิ่มนะ อุ๊ย เมื่อกี้เหล็กตรงนู้นด้วยอ่ะ เฮ้ย เจอลาพีสว่ะ อืม อุ๊ย โอ้โห เกือบตาย มันเยอะไปไหนเนี่ยเฮ้ย ผมเจอโคตรเยอะอะไรกันนี่ อะไรกัน ไอ้อะไร ลาพีชเหรอ ลาพีชกับอะไรบางอย่างครับ กับลาพีช ลาพีชกับไม่ใช่ลาพีชดิ เลสโตนดิ อืมอืมเอ้ย เฮ้ย ทอง เฮ้ย ผมเจอทอง เอาแล้วไง เฮ้ย อะไรกันนี่ มาขุดเหล็ก แต่ดันเจอทองงั้นหรือ เอาแล้ว เอาแล้ว จังหวะนี้ จังหวะนี้ผมไม่พลาดหรอกครับ โอเคนะ มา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  แล้วก็ขอที่เผา โอเค เพิ่มเพิ่มเผาเหล็ก ทำนี้มันช่างลึกเหลือเกิน เฮ้ย เอมเมอรัล เฮ้ย เจอแต่อะไรมัน โอ้โห ของดี อีสปอต แล้วผมจะเอาถังน้ำไปตักน้ำด้วยนะครับผม เพื่อเอาน้ำเนี่ย มาเทใส่ลาวานะครับ เผื่อมันจะมีอะไรอยู่ใกล้ๆกับลาวานะครับผม นะครับผม ทำที่ขุดเหล็ก แล้วก็ถังน้ำ ถังน้ำ ถังน้ำ แต่ โอเคนะ โอ้ย เอาละ ที่ขุดเหล็กมาเลยจ้าพี่น้อง เฮ้ย ขุดไวน่าจะได้จริงนะ โอเคแล้ว อุ๊ย เฮ้ย เจอไอ้ตัวนั้นด้วย ไม่รู้ชื่ออะไรอะ จำไม่ได้ละ มันขุดไม่ได้เหรอวะ เฮ้ย โอเค โอเค ได้น้ำมาแล้ว อือหือ ในถ้ำนี้รู้สึกจะมีอะไรหลายๆอย่างเลยนะ แต่ไม่เจอไดมอนด์วะ เสียดายจัง โอเคนะ โอเคนะ ไอมอลมา อ่าฮะ อ่าฮะ อืม เสียวเสียวจังเลย นี่ โอเคนะ ยังไงกูว่าแล้ว ไอ้ครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ โอ้ ลำบากมากกว่าจะแบบ อืม ก็จะมาปิดคลิปได้ก็ รอชมต่อ อี พี หน้านะครับผม